เลสิก หนึ่งศูนย์หนึ่ง คือซีรีส์ที่หมอทำขึ้นมาเพื่อให้คนที่ไม่รู้จักเลสิกเลยทำความเข้าใจกับเลสิกทีละนิดทีละนิดนะคะ
เลสิคสามารถแก้ไขปัญหาสายตาแบบไหนได้บ้าง
โอ้เลสิกเนื่องจากว่าประวัติศาสตร์เขายาวนานมากเพราะฉะนั้นการพัฒนาของเขาเนี่ยก็สามารถรักษาสายตาได้ตั้งแต่สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงรวมทั้งที่เป็นลูกผสมต่างๆนะแทบจะตอบโจทย์ได้หมดเลยค่ะทุกค่าสายตาเลยค่ะ
หากไม่พอใจกับผลการทำเลสิคสามารถแก้ไขได้ไหมครับ
หากไม่พอใจกับผลของการทำเลสิกส่วนใหญ่แล้วเราจะสามารถจัดการได้เช่นสมมุติว่ามีสายตาเหลือนะคะเราก็จะรอประมาณสามเดือนหมอมีข้อคิดอย่างหนึ่งว่าบางทีในช่วงแรกๆที่เรายังไม่พึงพอใจเราอาจจะต้องรอสักนิดนึงนะคะเพราะบางอย่างเนี่ยเราต้องรอแผลหายให้ได้จนสักระยะหนึ่งสมองปรับตัวอะไรเรียบร้อยแล้วสมมติว่าถ้าจะต้องเติมเลเซอร์ค่ะก็ถึงค่อยทำซึ่งในที่นี้ขอให้เป็นหลัง สามถึงหก เดือนขึ้นไปและคุณจะต้องมีกระจกตาที่หนาเพียงพอที่อันนี้ก็สำคัญมากเลยกรณีที่ก่อนทำอ่ะถ้ากระจกตาเราบางแล้วหมอบอกว่าทำได้ครั้งเดียวอันเนี้ยก็อาจจะเป็นความลำบากสักนิดนึงค่ะถ้าจะต้องเติมเลเซอร์นะคะมันก็มีการรักษาที่เรียกว่า bioptic คือการผสมผสานคือนอกจากทำเลสิกแล้วอาจจะใส่เลนส์เสริมนะคะถ้าในกรณีที่เราเติมเลเซอร์ไม่ได้ในครั้งเดียวค่ะ
แล้วผู้สูงอายุล่ะครับ สามารถทำเลสิคได้หรือเปล่า
โอ้ยคำว่าผู้สูงอายุนี่พูดเบาๆก็เจ็บเนาะคำว่าผู้สูงอายุคือใคร ก็คนที่มีอายุเยอะหมอเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณน่ะทำเลสิกได้ถ้ามาตรวจตาแล้วทุกอย่างผ่านในที่นี้ผู้สูงอายุอ่ะจะมีสิ่งหนึ่งที่เมื่อเรามาตรวจแล้วเราอาจจะพบเจอคือต้อกระจกซึ่งถ้ามีต้อกระจกแล้วอ่ะเราไปทำต้อกระจกก็สามารถที่ทำให้เราไม่ต้องพึ่งแว่นได้เพราะในปัจจุบันน่ะเลนส์ของต้อกระจกก็จะรักษาสั้นยาวเอียงหรือบางทีคนไม่อยากที่จะใช้แว่นอ่านหนังสือก็ยังรักษาได้เลยนะเขาเรียกกลุ่ม multifocal กลุ่ม trifocal หรือกลุ่ม อี ดี โอ เอฟ เพราะฉะนั้นการที่เราจะบอกได้ว่าคุณเป็นผู้สูงอายุแล้วคุณจะทำเลสิกได้หรือเปล่าหมอแนะนำว่าให้มาตรวจตาอย่างละเอียดเลยเราก็จะรู้แล้วว่าเราเป็นคนที่เหมาะกับการทำเลสิกหรือเปล่าบางทีอายุก็เป็นเพียงตัวเลขนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราตรวจเจออะไรค่ะ
คนที่มีโรคประจำตัวสามารถทำเลสิคได้ไหมครับ
โดยมากแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่ทำได้เพราะว่าเรามานั่งดูเนี่ยค่ะสิ่งที่เป็นข้อห้ามของการทำเลสิกคือกระจกตาที่ไม่แข็งแรงเท่านั้นเพราะฉะนั้นโรคประจำตัวเนี่ยทำให้ลูกตาเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าอันที่เราเจอเยอะนะคะคือกลุ่มต้อหินหรือเบาหวานขึ้นตาต้อหินถ้าเป็นมากจนลานสายตาแคบบางทีไม่แนะนำแต่ถ้าต้อหินแล้วควบคุมได้หยอดยาได้อันนี้ก็ทำเลสิกได้จะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรถ้ามีการตรวจพบเจอแล้วรักษาแล้วเราคุยกับหมอดูคุยกับแพทย์ที่รักษาโรคนั้นดูเราวางแผนร่วมกันก็น่าจะทำเลสิกได้ค่ะไม่ค่อยเจออะไรที่เป็นข้อห้าม no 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 เลยอะนะคะ
ทำกิจกรรมปกติได้เมื่อไหร่ หลังทำเลสิค
การทำกิจกรรมตามปกติหมออยากให้เริ่มตั้งแต่วันแรกเลยค่ะแต่ว่าเริ่มทำกิจกรรมทีละเล็กทีละเล็กเช่นสมมติว่าเราอยากเล่นโทรศัพท์ก็เล่นได้แต่ว่าการใช้งานก็ย่อมไม่ควรจะหนักหน่วงเหมือนช่วงที่ก่อนเรารักษาสายตาทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปสมมติอยากจะดูทีวีอยากจะทำงานทำได้ทุกอย่างไม่ต้องหนักหน่วงให้มีเวลาในระหว่างวันในการหยอดตารักษาตาถนอมตาหยอดน้ำตาเทียมแล้วก็ไปทำงานต่อไปใช้ตาต่อใช้โทรศัพท์ต่ออย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆไต่ระดับการใช้งานไปจนเป็นปกติในเวลาประมาณอาจจะสิบวันนะคะก็จะเป็นการรักษาที่ทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพตาที่โอเคดีค่อยเป็นค่อยไปค่ะสรุปอย่างเช่นขับรถเนี่ยวันแรกได้เลยนะแต่เราย่อมไม่ขับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยหรือว่าจะใช้งานอ่านหนังสือก็ใช้ไปเลยค่ะแต่ว่าทนุถนอมใช้น้อยแล้วค่อยๆไต่ระดับอย่างที่หมอบอกนะคะเลสิกหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นความรู้ของเลสิกที่เป็นพื้นฐานที่ทุกคนอยากรู้เป็นความรู้ง่ายๆเราอยากให้มาดูกันส่วนจะมีกี่ตอนและเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นพบกันตอนหน้าค่ะ